อ้ายแม่ลูกจะห้องจักบาท
สามสิบแปดสามสิบแปดครับ
สามหมื่นแปดพัน เป็นแม่ลูกเนาะ มันได้ลูกจักโตละค่ะนี่
มีลูกตัวสอง
นี่ลูกตัวที่สองเนาะ ลูกตัวผู้นะคะ ราคาห้องสามหมื่นแปดพันงัวมาจากอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ว่าบางทีเหรอเฮ้ยจัดให้มันมึง
แม่ลูกนะคะสามหมื่นแปดพันนะคะ อายเอามาเท่านี้บ่มาคมเดียวนี่บ่
โบดอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ โบทจะติดบาซินเนี่ยนะคะ โบทนี่ห้องจักบาทคะ
สามหมื่นสี่พันห้า
สามหมื่นสี่พันหาเป็นแม่สาวแม่นบ่คะ
แมนความสูงร้อยสี่สิบบวก
ความสูงร้อยสี่สิบบวกนะคะ เป็นแม่โบทสาวนะคะ ติดบาซินนิดนึงนะคะ เอามาสองตัวเนาะค่ะมื้อนี้
แมน
ค่ะของอ่าคุณพี่จำเนียนนะคะ มาจากอำเภอโนนคูนนะพี่เดี๋ยวฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สองแปดแปดเก้า
สองแปดแปดเก้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะ คุณพี่เพิ่นสิ มีงัวแม่ลูกนะคะ งัวแม่ลูกแม่สาวมาขายอยู่ตลาดนัดกันทรลักษ์เป็นประจำนะคะอ่า ผู้ใดได้มาตลาดกันทรลักษ์นะคะ ก็แวะมาสอบถามราคาน้ำงัวน้ำเพิ่นได้นะคะ
ไปลงไอ้อายเพิ่นนั่งนี่
จ้าตัวใดคะ
ครับพี่ครับเพื่อนทั้งสี่ครับ
เจ้าของเฟซดาวอังคารนี่
ของเฟซดาวอังคาร
อ๋อ อ่าราคาห้องเท่าใดคะนี่
ราคาห้องสามสิบสามครับ
สามหมื่นสามพันบาทอ่ะค่ะอ๋องัวอายุจักเดือนละคะนี่
สามหมื่นสามพันบาท ว่าอายุประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเนาะปีเศษๆเนาะ
ครับความสูงประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนะคะ
ครับ
นี่นะคะ เป็นงัวตัวผู้นะคะสามหมื่นสามพันบาท
มาเพชรพอพันก็ได้ครับ
ติดแสงนะ งัวมาจากอำเภอใดคะนี่
อำเภอทุ่งศรีอุดมครับ
ทุ่งศรีอุดมค่ะ เดี๋ยวพี่ฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่ศูนย์แปด
สี่ศูนย์แปด
สี่สองเก้าห้า
สี่สองเก้าห้า
ดาวอังคารครับ
จ้า
ดาวอังคาร
ดาวอังคารเฟซบุ๊กนะคะ
ครับผม
อ่าสามหมื่นสามพันนะคะ ราคาห้อง
ครับผมเจ็ดพอพันครับ
ค่ะ อันนี้ก็ของพี่เพิ่นอีกตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นปิดไว้
ครับผมปิดไปแล้วครับจบไปแล้ว
สี่หมื่นเท่าไหร่นะคะ
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ค่ะสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะ อันนี้เป็นราคาปิดนะคะ ของงวด
ครับปิดไปแล้วครับเถึงไงพอพัน
งวดตัวผู้เออ นะคะ
ดาวอังคารจัดอีกแล้ว
สองร้อยก็ขาย
<laughs>
สองร้อยก็ขายครับดาวอังคารสองร้อยก็ขายเก้าบาทก็ขายครับเพราะได้ค่ากาแฟ
โอ้ยซาวบาทก็ขาย
พอเศร้าบาทยังยังบ่ยอม
หมานแต่เสาหมานแต่เสา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยนี่คือราคาปิดนะคะค่ะ
ครับผม
งวดตัวผู้นะคะ
ราคามาสี่หมื่นห้าพันสามร้อย
ซ้ำตัวดำตัวจักบาท ตัวดำตัวใหญ่สามหมื่น แต่เป็นสีแดงนี่ บ่ ไปสิไปขอเขาอยู่
เอามาราคาปิดมาให้ฟังตอนเช้าๆนะคะ
เพิ่มมันทันมาบ่ เพราะว่าแน่นอนเนาะ
ห้องจักบาทตะหมูว่าแม่ลูกนี่ ว่าแม่ลูกนะคะ ตัวนี้ลูกเป็นตัวแม่นะคะ อ่าสีสีอาจจะบ่จับปานใดนะคะสีออก จำปานะคะ ราคาห้องจักบาทก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันนะคะ ราคาห้องห้าหมื่นหนึ่งพันนะคะ ลูกตัวแม่ค่ะเนี่ยค่ะลูก แม่นี่เป็นงัวลูกแรกนะคะนี่ค่ะ
เตาไปใส่เนาะ
หนางามนะคะหนาสวย ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะของนายฮ้อยหมูนะคะ
บ่มีแต่หาตลาด ตลาดขายตลาดแล้วเขาเก่งเนาะดีเลยล่ะมันจะบ่ได้เขาน้ำมันรถมาหรอก เออ รอในบ้านมันเปลืองน้ำมันหรอก
ลูกแรกนะคะแม่ผสมพันธุ์แล้วนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะ นะคะเดี๋ยวให้เบอร์โทรติดต่อกับเจ้าของเพิ่นไว้นะคะแม่ลูก ลูกสูงประมาณร้อยสิบเซนนะคะแม่กับประมาณร้อยสามสิบนะคะ ค่ะ ของนายฮ้อยหมูนะคะก็จะมีมาหลายโตนะคะ อันนี้เป็นแม่ลูกนะคะแล้วก็เป็นงวดตัวผู้อังกัดนะคะตัวนี้ก็ห้องสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะคะ ค่ะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่จะมีอยู่สี่ตัวนะคะของนายฮ้อยหมูนะคะนะคะนี่ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่ง อ่าตัวที่สองนะคะ ตัวผู้นะคะเป็นงวดตัวผู้สายเหนือนะคะเป็นแองกัสเป็นชาโลเล่นะคะสี่ตัวเพิ่นเปิดไว้ที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะคะ สี่ตัวนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะคะ เปิดไว้นะคะ เป็นของนายหอยหมูนะคะ จะมีแม่ลูกแล้วก็มีชาโลเลตัวผู้นะคะ นะคะ ตัวขาวสองนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยราคาเปิดนะคะของนายหอยหมูนะคะ อยากให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะคะ ลุงเดชได้มาจากโต
สิบสี่
สิบสี่มีตัวปิดไปหรอบ่
ยึดไปเรา
ตัวใดปิดแน่ ตัวใด ตัวแม่ใหญ่ขาวนี่บ่ปิดไปจักบาทค่ะ
ยึดไปสามสิบห้า
สามหมื่นห้าพันบาท ปิดลงใส
ยึดลงอำเบญจลักษ์
อ๋อ นะคะมาฟังราคาปิดงวดตัวแม่นะคะ ใหญ่คักพี่น้องสูงประมาณ เกือบร้อยห้าสิบนะคะ ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าบวกเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สามหมื่นห้าพัน นะนะคะ ของลุงเดชนะคะ มางัวมาจากอำเภอโนนคูนนะคะ ปิดไปสามหมื่นห้าพันบาทนะคะ แม่ใหญ่คักนะคะ หนาเลิก ลุงเดชขายเป็นราคางัวแม่ทองหรือแม่เปา
แม่ทอง
อ๋อ แม่ทองนะคะ
ขายให้พี่น้องเจ้าของ
แย่
เลี้ยง
ได้ลูกจักโตแล้วแม่นี่
ลูกสอง
ลูกสองเนาะ แยกลูกมาเนาะนมยังไข่อยู่ สามหมื่นห้าพันนะคะ ตัวที่ลุงเดชปิดไปมีตัวปิดอีกบ่ ตัวใดปิดอีก
อะไรก่อน
ตัวใดที่ขายไปแล้วอีก
เอาไป
เอาไปส่งไปแล้วเนาะ อ๋อ ตัวเทิกนี่ใหญ่นี่แม่นี่บ่ จักบาทละห้อง
ตัวนี้นี่ห้องสี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด เป็นตัวผู้นะคะ เขาเอิ้นสายพันธุ์หยังอ่ะลุงเดชนี่
สายพันธุ์นั้น
อ๋อ พ่ออังกัดแม่เป็นบรามันนะคะ เปิดไว้ที่สี่หมื่นเจ็ดความสูงประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบด้วยพี่น้อง ประมาณร้อยสี่สิบปลายๆนะคะ เพิ่นเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ นี่นะคะ เป็นของลุงเดชอำเภอโนนคูนนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรลุงเดชไว้นะคะ มีหลายแม่นะคะ แม่แดงนี่เดชลุงเดช แม่แดงนี่จักบาท
แม่แดงแม่แดงนี่กับลูกนี่ห้าหมื่นแปด
อ๋อเป็น เป็นแม่ลูกเนาะ
เป็นแม่
ห้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ ลูกนี่จะติดเล่เขาผสมพอเล่มาเนาะลุงเดชเนาะ ติดเล่นะคะ คอตรงจ้ะ มันได้ลูกจักโตแล้วลุงเดชเนี่ย
ลูกตัวเดียวตัวแรกเลยเนี่ย
อ๋อ เป็นงัวลูกแรกนะคะ ความนี้เปิดไว้ห้าหมื่นแปดพันบาทนะคะ ตัวขาวนั่นเด้ลุงเดช
ตัวขาวนั่นสามหมื่นสามพัน
อันนี้ราคาห้องสาม สามหมื่นสามพันเป็นแม่สาว แม่สาวพร้อมผสมนะคะ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพันบาทเป็นตัวหนาตัวเลิกดีเนาะหนังหนาดี สีขาว เป็นตะเลียงอยู่พี่น้องสามหมื่นสามพันราคาห้อง ต่อได้อีกหลายบาทอยู่พะนะ หนังหนาดีสำหรับคนบ่เลือกสีนะ สีขาวเอาไปสมสายเนื้อ แม่สาวพร้อมผสมสามหมื่นสามพันนะคะ อันนี้แม่ลูกบ่ลุงเดช
ตัวนี้แม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้จักบาท
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะแม่ลูก
ลูก เอส เค แต่ว่าบ่มีใบ
อ๋อ ลูก เอส เค บ่มีใบ ลูกตัวผู้งามค่ะพี่น้องมึงลูกเพิ่นยืนจัดดีแฮะ
ลูกกำลังได้สามเดือน
ลูกกำลังได้สามเดือน แม่มันได้จักลูกแล้วเนี่ย
แม่มันกับลูกสองตัว
ลูกตัวที่สองกำลังได้สามเดือนนะคะ เปิดไว้ห้าหมื่นฮะห้าหมื่นเจ็ดพันนะคะ แม่ลูกนะคะ ความสูงของแม่ก็ประมาณร้อยสี่สิบปลายๆนะคะ สูงค่ะ ห้าหมื่นเจ็ดพันเป็นงัวแม่ลูกนะคะ
แต่ว่ามีตำหนิคือ
อ๋อ มีมีตำหนินิดนึงนะคะ อันนี้เพิ่นบอกไว้เลยนะคะ
ทางหนึ่ง
ไปดูก่อน
แต่ว่าก็บ่มีปัญหาเพราะว่าลูก
จะเลี้ยงลูกได้
ให้ลูกดี
การเลี้ยงลูก ให้ลูกงาม ตัวแม่เล่เขายาวนะแม่นบ่
แม่น
ตอนนี้ห้องจักบาท
ตัวนี้ห้องไว้สองสี่หมื่นสองพัน
สี่หมื่นสองพัน
ห้องบ้าง
เคยมีลูกมาหรอบ่คะ
เคยมีแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะ ประมาณตัวหนึ่งนะคะ เปิดไว้สี่หมื่น
สองพัน
สี่หมื่นสองพันบาทนะคะ ค่ะแม่เหล่แม่ใหญ่นะคะ พี่น้องใหญ่หนายาวงามค่ะสี่หมื่นสองพันบาทราคาห้อง ตอนนี้ท้องว่างนะคะ เป็นงัวแยกลูกมานะคะ ค่ะของลุงเดชมื้อนี้ก็มีแต่งัวเป็นตะเลียงหลายโตนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรลุงเดชไว้เนาะค่ะเนาะ จ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากลุงเดชได้นะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้นะคะ
เฮ้ยบ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดบ่เฮ้ยบ่เฮ็ดดอกบัตรเอาเงินมา
ตัวใด ตัวเทิกตัวนี้ขายแล้วบ่
ยังครับยัง
จักบาทคะ
ว่าสามหมื่นสิบห้าร้อย
อ๋อราคาห้อง
ราคาห้องต่อได้
อืม สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวแม่นี่ของเจ้าอยู่บ่ จักบาทล่ะนี่ สามหมื่น แม่แม่สาวบ่ บ่ทันได้ผสม แม่สาวนะคะสามหมื่นสามพันสามร้อย เอามาจักโตค่ะมื้อนี้
มาหยัง มาซื้อบ่
มาขาย <laughs> ซื้อนำ <laughs> ยังยังยังอยู่สามสี่โต
ขายเบิดแล้วบ่
กำลังซื้อได้สองโต เอามาสองโตนี่บ่คะ
แม่น
อ๋อ
ให้เบิ่งให้ซ้ำใด
อ๋อหนูถ่ายลง YouTube <laughs>
บอกว่ามันซื้อว่า ว่าเป็นตะเลี่ยง
ความสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
อยู่หั่นล่ะ
อืม สามหมื่นสามพันสามร้อยราคาห้อง ราคางัวนั้นนี่พอฟังเนาะอันนี้ขนาดราคาห้องเนาะ งัวมาแต่ทางใดคะนี่
กันทะลมครับ
กันทะลม กันทะลมนี่งัวงามเนาะ พี่มีเบอร์โทรบ่ฝากเบอร์โทรบ่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
ศูนย์แปดหกเก้า
ศูนย์แปดหกเก้าพี่หยังคะ
ห้อยบง
ยังเกาะ
ห้อยบง
หอยบงนายหอยบงนะคะเพิ่นมีมาสองโตวมื้อนี้นะคะ ตัวแม่เพิ่น เปิดราคาไว้สามหมื่นสามพันสามร้อยนะคะ ตัวผู้เพิ่นเปิดไว้ที่สามหมื่นสิบห้าร้อยเด้อเนาะอ้ายเนาะค่ะสามหมื่นสิบห้าร้อย ราคาพอฟังอยู่พี่น้องราคาราคางัวตลาดกันทรลักษ์มื้อนี้นะคะ
โปรโมทให้พ่อค้างัวแหน่ค่ะ
หมดแน่นี่
อืม งัวแม่บ่คะ
งัวแม่ครับแม่งามๆเลยนี่
อ๋อ ห้องจักบาทคะนี่
ห้อง เดี๋ยวหกสิบสาม
หกหมื่นสามเป็นแม่เดียวบ่คะหรือแม่ลูก
แม่แม่ไม่เดียวครับท้องท้องสามเดือน
อ๋อท้องได้สามเดือนแล้วนะคะ
ท้องสามเดือน
งัวได้จักลูกแล้วคะ
งวดนี้ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองในท้องอืมผสมพ่อหรือผสมหลอดคะ
สมพอพอพอระบาด
พ่ออ๋อผสมพ่อโตเนาะอืมผ่านได้สามเดือนแล้ว
เออพอใหญ่ สามเดือนครับ
ลูกสองเนาะในท้อง
ลูกสองในท้องครับสองในท้อง
หกหกหมื่นเท่าไหร่นะ
หกหมื่นสามครับ
หกหมื่นสามงัวมาแต่ทางใดคะนี่
งวดจะมั่งหินสีเกตครับมั่งหิน
วังเหินศรีสะเกษค่ะเดี๋ยวคุณพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
หินดมเนี่ยหินดมเนี่ย ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองสามสาม
สองสามสาม
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด
ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดคุณพ่อหยังคะ
ครับผม ฮะ
พ่อนายฮ้อย
ลุงลินลุงลินพอลุงลิน
ลุงดินค่ะนายฮ้อย จ้าเดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะคะ
เห็นอมเห็นอม ครับครับ ดูดีดูดีครับดูดี
อ๋อ ขุนดีเนาะค่ะ เอามาจักโตค่ะมื้อนี้
วันนี้ว่าสามสี่โต้ขายเบิดแล้วครับ
ขายเบิดเหลือแม่หนึ่งเนาะจ้า จ้าขอบคุณหลายๆค่ะให้มันหมานค่ะบาทค่ะนี่
ก็เลยของของของลุงไว้หรอก
พันหาครับผมสองหมื่น
สองหมื่นเจ็ด
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าอ๋อหนังหนาดีเนาะ
แมน
แป๊บซี่บอกเพื่อนตัว
ว่าก็งามผู้ขายกะรูปรอ
อืม เออ
ขายกันรูปรอ
<laughs> งัวสาวเหรอคะ
ยังโสดเด้อผู้ขายก็ได้ยังโสดนะครับ
เออ งัวสาวบ่คะ
ครับผม
อืม
ว่ากำลังได้
งัวมาแต่ทางใดคะนี่
ได้ได้ปีสองเดือนสามเดือนนี่แหละ
อ๋องัว
มองงัวจะใส่ลุงงัวมาจากทางไหน
งัวมาจากทุ่งศรีครับผม
ทุ่งศรีอ๋อค่ะ งัวปีกว่าๆเนาะ
ครับผมปีสามเดือนสี่เดือนนี่แหละ
ก็เป็นงัวแม่สาว สีออกเขาเอิ้นหยังโบดอยู่บ่บ่โบดปานใดเนาะ
แมนบอบา
ขอบหูเพิ่นบ่ดำ
บามันก็ได้จังได
เออเป็นบรามันขาว
โบดดึกบามันนี่นะแต่ว่าโบดนั่นละแต่ว่า หน้าผากเพื่อนนั่นออกบามันนะครับ
มันบ่ออกโบด อ่าจ้ะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ช่วยเพื่อนเนี่ย จำได้ว่าบ่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดเก้า
แปดเก้าเจ็ดเก้าค่ะงัว
ราคาที่ไปหรอวะ
ตีให้เราแล้ว
เออเดี๋ยวเขาโทรมากับเขามาก็โทรมาหา
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ให้
เพิ่นผู้ขับไปก่อนเพิ่นให้ชีวิตเดี๋ยวขายบ่ได้
ไหน
ผมหูแล้วมันเดียหน่อยเดียหลาย ขายหมื่นเก้า เขาพอจะได้รู้
อืม ตัวน้อยนี่บ่คะขายขายหมื่นเก้า เป็นตาฮักดีเนาะ
เลี้ยงประจังหมด
เอ้อ เพิ่นเขียนชื่อไว้บ่คนซื้อ
ดีจังโอ้ยบอกผางเอ้ยซื้อง่วยมามาดีจัง
<laughs> ถูกจังเขาว่า
ถูกจัง
ถูกจังเขาว่า
ถูกบ่นี่ตัวถอคือตัวดอ
<laughs>
โอ้ย
แม่อีแม่นี่ขายแล้วบ่ นี่อีแม่งามๆอ๋อแม่
แม่นี่ยังนั่นแม่มันครับ
เป็นตาฮักดีเนาะ
เอาตัวงามๆหน้าพอไปเลี้ยงนี่
ก็นั่นล่ะ
อืม
เออใจผมจะบาทเอา
โอ้ยนักแห้งโพดพอบ่หันต่อพอ
ท่อไหนหนักบ่หนักนั่นก็ให้กันโลดแต่บ่หาจอมันมาสิได้กัน
แปดสิบ
ต่อเมืองต่อ
บ่หันต่อ
โอ้ยจะไปวางสารจะไปบ่หารต่อเอาบ่แบบบ่ต่อท่านนะครับบ่หาร ให้เป็ดหยัง ได้ลูกเหรอ สิขายให้บ่ยังไงซะ
เอาบ่เอาขึ้นเลย
โอ้ยนั่นน่ะมันจะบอกขอบเที่ย ลูกมันที่ลูกเขาให้ทราบเขาบ่หารขายกัน
ก็ได้
มันมาถ่ายรูปไปแล้ว
สี่หมื่นหยังก่อนคะ
สี่หมื่นหาครับ
สี่หมื่นห้าพัน เป็นงัว ท้องบ่คะหรือท้องว่าง
งัวทองครับ
ท้องได้จักเดือนเหรอคะ
ตัวนี้สี่เดือนครับ
สี่เดือนงัวได้จักลูกจักโตคะ
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ตัวที่สองในท้องเนาะสี่หมื่นห้าพันบาทราคาเปิดนะคะ
ครับผมเรา
งัวมาแต่ทางใดเนาะ
งัวมาจากศรีสะเกษครับอุทุมพร
ศรีสะเกษเนาะอุทุมพรค่ะเป็นเลลูกผสมเนาะค่ะ
ครับผม
นิ่งดีป่ะคะเลี้ยงง่าย
ครับผมเลี้ยงง่ายกินง่ายครับเชื่องครับ
อ๋อ
สูงร้อยสี่สิบห้าครับไทย
ร้อยสี่สิบห้านะคะ ค่ะฝากเบอร์โทรนะคะ
ครับศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ศูนย์หนึ่งห้าจ้ะนายหอยหยังคะ
นายห้อยนุ่มครับ
นายหอยนุ่มนะคะจากศรีสะเกษสี่หมื่นห้าพันบาทราคาเปิดนะคะงัวเลลูกผสมทองได้
สี่เดือนครับ
สี่เดือนค่ะอีกตัวหนึ่งเดียวค่ะ
ครับตัวนี้ ได้สี่เดือนครับ
แม่ทองคือกันปะคะ
ท้องครับ
ความสูง
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าลูกจักโตแล้วคะ
ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามนะคะเนาะ ค่ะเป็นของนายหอยนุ่มคือกันนะคะเดี๋ยวสนใจสอบถามความสูงลอยสูงสูสีกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ทองได้จักเดือนก็คะ
ตัวนี้ท้องสองเดือนครับ
อ๋อตัวนี้ทองอ่อนกว่าเนาะ
ครับ
จ้าใหญ่นะเป็นสีจำปาได้เนาะ
ครับผมสีจำปาครับ
จ้าเดี๋ยวสนใจก็ติดต่อน้ำพี่นุ่มเพิ่นใดนะคะเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะคนลูกแรกหรืองัวลูกแรก
คน
ขายแล้วบ่คะนี่
ย่างย่าง
อ๋อห้องจักบาทล่ะคะ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองเป็นราคาแม่เดียวเนาะอ๋อทองเจ็ดเดือนแนมเห็นแล้วได้เนาะ
ท้องเจ็ดเดือน เออท้องเจ็ดเดือนดี
งัวได้จักลูกล่ะคะนี่
ฮะ
ได้จักโตลูกได้จักโต
ลูกสามไม่พอ
ลูกสาม
นี่มัน
สี่หมื่นสองราคาเปิดราคาห้องนะคะทองได้เจ็ดเดือนแนมเห็นแล้วล่ะพี่น้องทองใหญ่ละ ลูกสามโตนะคะเป็นงัวสีจำปานะคะหนังหนาเป็นตัวเลิกดี ค่ะทองตะเภาเพิ่นเพิ่นเอิ้นทองตะเภาเนาะ ราคานี่ทางนายฮ้อยเพิ่นประกันทองนำนะคะ
ประกันเบิดซุแนว
ประกันเบิดซุแนวคือขากับประกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ ศูนย์แปดแปด สามหกหนึ่ง สามสองศูนย์เก้านายฮ้อยหยังเนาะค่ะ อ๋อ มาจากอำเภอหยังก่อนคะนี่
กันทล่ม
กันทล่ม อ๋อค่ะ <laughs> จ้านายหอย นายหอยนายหอยพ่นนะอืม นี่นะคะ ลูกมันนะคะ สีแดงนะคะ อายุประมาณสองเดือนเนาะ สองเดือน จ้า แม่โบทนะคะ หกหมื่นแปดพันบาทนะคะ ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาทนะคะ แม่จำปา เจ้าเดียวกันนะคะ เดี๋ยวให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะคะ จ้า
ความสมตัวนี้
ตัวนี้พร้อมสม แล้วก็ตัวนี้หมื่นเก้าพันห้าร้อย
นั่น
โอ้ยังยังตัวนั้นอีก
ตาเย็น
ตัวใดอีกอ่ะ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
เออ อันอันบ่ต่อผมส่งฟรี
ราคานี่ยังต่อได้อยู่นะ
บ่ต่อสมบัติบ้าน
เออไอ <laughs> เอามาตัวนี้เบิ่ง
ตัวนี้บ่แม่นว่าตัวตัวเล่เล่เล่
บ่แม่นบ่ ตัวเละ
เล่สองเล่
เละตัวผู้
เล่ตัวผู้ตัวหนึ่งเล่ตัวแม่ตัวหนึ่ง
อ๋อ ตัวผู้นี่จักบาท
ตัวนี้สองหมื่นแปดเพื่อน
สองหมื่นแปดพัน ตัวผู้ความสูงประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อ่ะ ร้อยยี่สิบ อ่ะ เปิดไว้สองหมื่นแปดนะคะ ตัวแม่เด้คะ
ตัวแม่สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันบาท ราคาห้องนะคะ ตัวนี้ความสูงประมาณร้อยสิบนะคะ ร้อยสิบเซนติเมตร
มันเป็นเหตุที่เสียสายกูหน่อย เอาไปกูพันหนึ่ง กูทายขอเบอร์โทรของไทยเนาะ
<laughs> ขอไปก็บ่มีเงินโทรหาดอก <laughs> โทรไปซื้องัวเนาะ
เหยียบโลกง้อไป นี่เราโลกที่